กราบสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Club Kru นะครับ มาดูกันว่าวันนี้ผมมีอะไรมาอวดนะครับนี่เลย รูบิกนะครับขนาดแบบ 3x3x3 นะครับเป็น ลายของเสื้อคลุมจากอนิเมะเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า มีอะไรบ้างนะครับเป็นยังไงก่อนอื่นดู ขนาดนะครับขนาดจะเท่ากับรูบิก มาตรฐานธรรมดานะครับแต่น้ำหนัก สำหรับผมรู้สึกว่าจะเบากว่าแต่ไม่ได้ชั่งให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามี เสื้อคลุมใครบ้างมีเสื้อใครบ้างนะครับก่อนอื่นต้องนี่เลยครับ พระเอกครับทันจิโร่นะครับ สำหรับ ทันจิโร่จะตรงข้ามกับเสื้อคลุมของกิยูนะครับ แล้วก็ลำดับต่อไปนะครับ เป็นของ ชิโนบุครับชิโนบุ เสาหลักแมลงนะครับจะตรงข้ามกับ เนซึโกะนะครับ ตรงข้ามกับน้องสาวพระเอกแล้วก็ เสาหลักเพลิงครับ เคียวจิโร่นะครับจะตรงข้ามกับเซนอิสึนะครับ ดูนะ เวลาเล่นนะครับเราต้องจำให้ได้ว่า ใครตรงข้ามกับใครตอนนี้ถ้าจะให้จำง่ายก็มีผู้หญิงอยู่2นะครับก็จะมี เสาหลักแมลงนะครับชิโนบุแล้วก็เนซึโกะ แล้วก็ตัวเด่นผู้ชายก็เป็นพระเอก ทันจิโร่ตรงข้ามกับกิยูนะครับ เสาหลักวาลี แล้วก็เสาหลักเพลิงเคียวจิโร่นะครับตรงข้ามกับเซนอิสึนะครับเดี๋ยว เรามาดูว่า มันลักษณะการหมุนนะครับ สำหรับผมนี่ ถือว่าหมุนง่ายอยู่นะครับ หมุนง่าย ใช้ได้ เวลาเล่นนะครับก็เล่นแบบ 3x3x3 ธรรมดา นะครับ ตรงนี้บิดได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะดู ว่าเป็นยังไงไม่เล่นนะครับวันนี้จะมาแกะให้ชมเดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งนะครับขอปรับกล้องลงก่อน เดี๋ยวเรามาลองแกะดูนะครับว่าเป็นยังไง นะครับว่าพลาสติกมันเป็นยังไงลักษณะของ นี่ฮะ แกะนะครับ แกะให้หมดเลย นะครับพลาสติกจะเป็นสีขาวๆขาวๆขุ่นๆนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวแกะแล้วผมจะต่อคืนได้ไหมเนี่ย โอเค นี่สังเกตนะครับจะไม่เหมือนรูบิกธรรมดาดูแกนกลางนะครับ เลื่อนได้ นะครับเดี๋ยวลองแกะด้านข้าง จะแกะได้ไหมเนี่ยแข็งจัง เป็น ไม่ได้เห็นน็อตนะครับมันเป็นเหมือนพลาสติก ถึงว่ามันเบานะครับมันเป็นพลาสติก เดี๋ยวนะแกะหมดเลย ปึ๊บ ปึ๊บ มันมีส่วนของเหล็กนิดนึงนะครับเป็นน็อต แล้วก็เป็นสปริงนะครับเป็นสปริง โอเค แกะให้หมดแกะให้หมด แล้วต่อคืนจะได้ไหมเนี่ย ก็ จะต่างจาก รูบิกทั่วไปตรงแกนกลางตัวนี้ครับ มันขยับได้นะครับ แล้วก็มีสปริงเหมือนกัน นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ วันนี้มาแกะให้ชม แกะไม่ได้ ก็ จะประมาณนี้ครับรูบิก ดาบพิฆาตอสูรแกนกลางแต่ถามว่า ตรงนี้นะครับถ้าอยู่ตรงร่อง ลูกนี้ผมยัง หมุนง่ายอยู่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลองเล่นให้ชมนะครับแต่คลิปนี้เรามาแกะก่อนว่าเป็นยังไง นะครับ สำหรับรูบิกลูกนี้ผมสั่งแพ็กเกจจะเป็นแบบนี้ครับ ผมสั่งที่ Shopee นะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันคงแตกต่างกันนะผมเลยสั่งมา7ลูกเลย แต่พอได้มาปุ๊บไม่ได้แตกต่างเลยครับเพราะว่าผมเห็นคนรีวิวในร้านเขาบอกว่าสั่งแบบนี้แต่ได้อีกแบบหนึ่ง ซึ่งผมอยากได้ที่เป็นรูปตัวละครแต่ไม่เป็นไรครับแบบนี้ผม ก็ชอบนะครับลูกนี้ ราคา169 บาท60 สตางค์ ก็170 บาทนี่แหละครับ ผมสั่งมา7ลูก ตอนแรกก็ดูว่าหมุนดีไหมก็ถือว่า ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้เราเอาความสวยครับ เอาความอินเทรนด์เอาความที่ มัน เป็นกระแสแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาเล่นให้ชมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปต่อคืนก่อน นะ เดี๋ยว ต่อไปผมจะ มาเล่นให้ชมนะครับ ว่า มันเล่นง่ายไหมมันหมุนยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์มีเนื้อหาสาระนะครับ ไม่มีอะไรครับคลิปนี้มาแกะ ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงแล้วต่อไปผมจะ ประกอบแล้วก็มาเล่นให้ดูนะครับอาจจะเล่นให้ดูว่ามันเล่นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับวิธีการเล่นรูบิก 3x3x3 แบบ ดาบพิฆาตอสูร บ๊ายบาย